สวัสดีครับผมบ่าววิเชียรเมืองราษีไศลนะครับเด้อ เมื่อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศของทงไฮทงหน้าครับบ้านเฮาครับนี่ครับ เริ่มแล้วเด้อครับ เนี่ยนี่ บางบอนก็ใส่น้ำนมบางบอนก็ยังบ่ทันได้ใส่ครับบางงานก็ใส่บางงานก็ยังบ่ทันได้ใส่ครับนี่ครับ เนี่ยผมสิพามาเบิ่งครับ นี่ นี่แหละครับบรรยากาศของบ้านเฮาครับ นี่ครับ เนี่ย บางงานเพิ่นก็ใส่น้ำนมครับเพิ่นอุดมสมบูรณ์ครับนี่คืออุดมสมบูรณ์เบิ่งที่ละครับนั่น นั่นครับห่วงเขาครับ ห่วงเขากำลังออกก็มีครับ นี่ นี่ครับ เป็นบางงานเลยครับ บ่แม่นทุกงานครับเป็นบางงานครับ หันถัดออกไปอีกหน่อยนึงครับนั่นถัดออกไปอีกหน่อยนึงบนหันนั่น บ่สมบูรณ์ครับคือบ่สมบูรณ์ ยังบ่มีห่วงเลยครับนี่ครับ นี่ละบรรยากาศอีสานบ้านเฮาตอนนี้ครับ ผู้เพิ่นอยู่ทางไกลเพิ่นก็สิได้เบิ่งว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วง เขากำลังสิเริ่มใส่น้ำนมครับนี่ครับบ้านเฮาครับ นี่ครับเขาไปหันกาเป็นถนนนี่นี่ถนน เขาหมู่บ้านเลยครับนั่นเขาหมู่บ้านเลย ประมาณร้อยเมตรก็ฮอดหมู่บ้านแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศของทงไฮทงหน้าเฮาครับ ช่วงสี่ห้าโมงวันหนึ่งครับ มีฝนมาแค่ ฝนมาตกมาอยู่ครับแป๊บเดียวครับเอาอีกแล้วครับนี่ แดดจ้าออกอีกแล้วครับ นี่ คือทายให้เบิ่งว่า ตอนนี้บ้านเฮา อีกบ่โดนครับ อีกสองสามเดือนอาจสิได้เกี่ยวครับ เป็นบางบอนครับบางบอนอาจสิได้เกี่ยวเร็วครับเขาก็ขอสิบห้าครับ นี่ครับ บัดนี้มา ทางตอนนี้นี่คือว่ามัน สิไปสุดอีกบ้านเพิงเพียวมาดครับนี่ครับเส้นนี้คือเส้นลัดครับ ลัดไปทางฝั่งนี้คือบ้านเพิงเพียวมาดครับ นี่ออกจากนี้ครับ พูนครับ กับบ่ใกล้กันครับ แต่ละหมู่บ้านครับพูน บ่ใกล้กันครับ หันหันมาทางนี้ก็คือนี่อีกอีกอย่างครับ หันมาทางนี้ก็คือบ้านป้าขาวครับนี่ บ้านป้าขาวครับพูด นี่ก็บ่ใกล้ครับ นี่ก็คือฟาร์มงัวเพิ่นครับฟาร์มงัวเพิ่น ต่อไปก็สิเป็นฟาร์มไก่แล้วล่ะครับเพราะว่างัวบ่มีราคาครับ เบิดหลายครับเจ็บหนักแล้วว่า งัวราคาเงินแสน งัวราคาเงินแสนครับ เจ็บหนักเลย เราซื้อมา ตัวละสองแสนแปด แล้วก็แสนกว่าก็มีครับ สามแสนก็มีครับพูนครับ มันสียื่นอยู่พูนครับ ขาดทุนหลายครับ เราขาดทุนอย่างหลายเลยครับพ่อใหญ่ ขาดทุนหลายแห้ง ซื้อมาเป็นสิบสิบแม่ครับ สิบแม่ บางโต้ก็สองแสนแปดบางโต้ก็สามแสนครับ และบางโต้ก็แสนกว่าครับเจ็บหนักครับ เพราะว่างัวส่วนนี้มันบ่มีราคาครับ ราคาบ่มีเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศของทงไห่ทงหน้าบ้านเฮาครับ ครับ ช่วงนี้ แนมไปทางไหนก็สร้างครับเขียวหมดครับ เขียวย้อนเขาครับ นี่แหละครับบรรยากาศ บ้านของเฮาครับ ผู้เพิ่นอยู่แดนใกล้ผู้เพิ่นอยู่พูนครับ ต่างประเทศครับ เพิ่นเบิ่งคลิปของผมอยู่ประจำล่ะครับ นี่ กระทายเพิ่นเบิ่งน้ำครับ นั่น นกบินขึ้นแล้วครับ ลงไปแล้วครับ นี่ครับ ถ่ายเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิได้ ส่งเงินให้พ่อแม่เพิ่นเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะครับเนาะ นี่ เอฟ ซี ของผมอยู่เมืองนอกเมืองนาเพิ่นก็หลายครับ ผมก็สิถ่ายเบิ่งตลอด ว่าช่วงใดช่วงใดมันเป็น บรรยากาศเป็นจังไดเนี่ยครับคือว่า พี่น้องทางใกล้เพิ่นก็สิได้เบิ่ง เพิ่นก็สิได้ส่งเงินส่งหยังให้แม่เพิ่นถือครับ นี่ครับนี่ละช่วงบ้านบรรยากาศของบ้านเฮา ทงไฮ่ทงนาครับ คลิปยาวอาจสิบ่ค่อยได้หลายนี่ครับช่วงนี้ เพราะว่ามันบ่มีงานมีหยังมันก็หาถ่ายยากครับ นี่ครับ ส่วนมากมันสิผมสิลงแต่คลิปสั้นหลายครับนี่ครับ ให้พี่น้องของเฮาได้เบิ่งว่าบรรยากาศบ้านเฮานี่แหละครับ แต่ละมือครับ หน้าของบ่าววิเชียรนี่ตอนนี้คือหญ้าหลายครับ หญ้าหลาย หญ้าหลายอย่างแห้งเลยครับ เพราะว่าเริ่มเริ่มต้นนั้น ที่ว่าหญ้าหลายนั่นคือว่าผมบ่ได้สีดครับ บ่ได้สีดหญ้าเลยปีนี้ คือบ่ได้สีดเลยครับอยากทดลองเบิ่งว่าสิเป็นจังไดครับ ล้มเหลวครับ หญ้าหลายแห้งครับ แต่ก่อนไอ้บ่าววิเชียรสิสีด สีดคือหญ้าคุ้ม ไว้ตลอดครับแต่ปีนี้บ่ได้สีดครับหญ้าหลายอีหลีครับพอเริ่มบ่ได้สีดนี่คือหญ้าหญ้าหลายแห้งครับ นี่ครับ นี่ครับ แค่ล็อกนี่นะครับนี่ นี่นี่ นี่ถนนหนถนนหนทางมันสิอยู่จังสี่ครับถนนหนทางอยู่จังสี่ครับนี่หน้าบ่าววิเชียรก็อยู่นี่แหละครับ นี่ครับ เขาไปนี่ครับ เส้นนี้หน่อยเดียวครับนี่ครับ เห็นนี่แต่หญ้าครับ หญ้าดอกครับ แต่มาฟังนี่ใครเนี่ยครับ บ่มีหยังครับแต่ งานนี่นะครับล้มเหลวครับ ล้มเหลวยังคักเลย หญ้าล้วนๆครับ ให้มาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา คือว่าช่วงนี้ครับ นี่ครับ อีกบ่โดนหรอกครับ บ่สองเดือนก็สองเดือนครับสองเดือน เดือนหนึ่งก็สิใส่น้ำนมสองเดือนนี่พอดีครับ ได้เกี่ยวพอดีครับ นี่ครับ ช่วงนี้อิหยังก็งามหมดครับ นี่ครับผักบกผักบุ้ง ยอดยางงามเลยครับ นี่ครับ เพราะว่าทางนี้เพิ่นก็ถมไว้ครับนี่ถมทางเข้าไปเพิ่นก็สิมาเฮ็ด บ้านสวนครับ นี่บ่อนหันครับเพิ่นสิเฮ็ดเป็นบ้านสวนครับ นี่เพิ่นถมติดกับหน้าบ่าววิเชียรล่ะครับนี่ครับเพิ่นถมไว้แล้วครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นบ้านสวนเพิ่นครับ นี่ครับ นี่แหละครับบรรยากาศของบ้านเฮา เป็นจังไดแน่ก็คือจังซี่ล่ะครับ